โอ้ โอ้
เพียงโรคภัยต่างๆที่กำลังเข้ามาหายายมันจะไม่มีอีกแล้ว
สาธุขอให้เป็นจริงอย่างที่แม่หนูว่านะ ป้าไม่อยากเจ็บออดๆแอดอีกแล้วไม่อยากให้ใครมานั่งดูแลอีกแล้ว
จริงแน่นอนป้าลูกฉันอะแก้อนาคตให้คนมานักต่อนักแล้ว
เนี่ยฉันจะบอกให้นะ วันก่อนแม่หนูอะเขาทำนายว่าฉันจะเกิดอุบัติเหตุตอนทำงานแต่ป้าดูเนี่ย แผลยังสดๆอยู่เลย
โอ้ จริงเหรอ
แม่นจริงๆใช่ไหมล่ะเนี่ยวันนี้ฉันมาให้แม่หนูเขาแก้อนาคตให้นี่ถึงคิวฉันแล้วใช่ปะ
ใจเย็นๆก่อนใครจ่ายค่าครู เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก่อนฉันให้เป็นคิวต่อไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะผมมาก่อน
ที่สี่คุณมาตอนไหนมาตอนไหน
สี่
มาก่อน ก็ทีหลังดิรอก่อนโทร
อะไรวะ ไม่ได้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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมก่อน
ก็มาก่อนเนี่ย
เฮ้ยผมมีเงินสดมานี่เอ้าไม่พอ
พอไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่รับเงินสด
แม่คะ สิ่งที่หนูทำมันช่วยชาวบ้านได้จริงๆหรอ
จริงสิลูกถ้าไม่จริงอ่ะเขาคงไม่มาหาเราหรอกจริงไหม
แล้วถ้าหนูทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหนูจะได้เจอพ่อไหมคะ
นิชาแม่บอกแล้วไงว่าพ่อหนูเสียไปแล้วจะเจอได้ยังไง
ก็แม่บอกว่า
เลิกสงสัยแล้วไปอาบน้ำนอนได้แล้ว
ก็ได้ค่ะ
ออกมาเลย
เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยเอามา
เปิดไม่ออกพี่
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทุบไหม
ผมยังอยู่ข้างในเนี่ยแหละ
เฮ้ยออกมาดิวะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะทั้งสองคนแม่ลูกจอมหลอกลวง
เฮ้ย
มีอะไรกันนะครับ
ก็นางผู้หญิงบ้านนี้สิพาลูกมาหลอกลวงฉันบอกว่าดูอนาคตได้แก้ไขอนาคตได้
ใช่ มันเป็นผู้สแปดมงกุฎ หลอกเงินพวกฉันไปเนี่ย คนละเกือบหมื่นเลย
เออใช่ ออกมาออกมา
มาเดี๋ยวนี้เลย
ออกมาเลย
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะครับนี่ในที่นี้มีใครที่จะอธิบายให้ผมฟังได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆอ่ะ
มีเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลย ฉันจะเล่าให้ฟังว่าอีสองคนแม่ลูกนี่มันหลอกอะไรฉันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
โอเคครับ
แล้วเขาก็บอกต่อๆกันว่า เด็กคนนี้มันทำนายอนาคตได้และแก้กรรมอนาคตได้ฉันก็สนใจฉันก็เลยมาลองดูเนี่ย แต่พอฉันไปตรวจที่โรงพยาบาลนะหมอก็บอกว่าฉันเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมหมดเลย
อ๋ออ๋อก็ทำนายถูกกันนี่ป่ะ
จะถูกไม่ถูกก็ช่างฉันเสียเงินสะเดาะเคราะห์ไปเป็นหมื่นฉันยังเจอโรคร้ายอยู่เหมือนเดิม
ก็จริงนะ ผมเนี่ย มันทำนายว่าจะเกิดอุบัติเหตุโอเคมันเกิดจริง แต่ผมก็กลับมาอีกวันมาใช้ให้มันสะเดาะเคราะห์ให้ แล้วเป็นไง ดู หนักกว่าเดิมอีก
เพียง ลุงจะไม่มีเคราะห์ ลุงจะไม่เกิดเรื่องร้ายๆอีกแล้ว
ขอบขอบคุณมากครับสาธุ
นี่ชายสิ ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
ฮะ พ่อหนุ่มรู้จักไอ้สองคนแม่ลูกนั้นด้วยเหรอ
เอ่อ ครับคือผมเป็นพ่อของนิชาเองอะ
ว่าไงนะ
พ่อเหรอมานี่เลย
เอ๊ะ
มานี่เลย
เดี๋ยวใจใจใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อน คือผมจะบอกว่าเรื่องเนี้ยผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ
เป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ยพอถูกจับได้ก็โยนให้ลูกเมียเลย
เอ่อ เดี๋ยวนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นครับ คือ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้ทุกคนเลยนะครับ ใจเย็นก่อนครับ
อย่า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 โดนหน้าแม่
มา เอามาเดินมาโอ้เดินดีๆ
ช่วยพังไปนะ
สักครู่นะครับ ไอซี่ ไอซี่
การ
ไอซี่
การ
คุณทำบ้าอะไรเนี่ยคุณทำอะไรกับลูกผมเนี่ย
พ่อ ไหนแม่บอกว่าพ่อเสียไปแล้วอ่ะ
นิชาพ่อยังไม่พ่อยังไม่ตายลูก พ่อก็ส่งเงินให้หนูทุกเดือนอ่ะแล้วนี่หนูมาทำอะไรแบบนี้ทำไมเนี่ย
ก็แม่บอกว่าถ้าทำแบบเนี้ยจะได้บุญ แล้วก็จะได้เจอพ่อด้วย
มันจะชักเกินไปแล้วนะคุณ
สรุปว่าหนูอะไม่รู้อนาคตเหรอ
ไม่ค่ะ หนูทำตามที่แม่บอก
เธอนี่มันเลวจริงๆใช้เด็กมาหลอกลวงชาวบ้านอย่างนี้ได้ไงวะ
ฉันไม่ได้หลอกลวงอะไรทั้งนั้นพวกแกต่างหากที่โง่งมงายไม่ลืมหูลืมตากันเองอะ
อีหน้าด้านอย่ามาว่าคนอื่นอีกเอาเงินฉันคืนมา
ก็ลูกฉันก็พูดถูกแล้วนี่ฉันไม่คืนอะไรทั้งนั้นแหละ
แต่แกก็หลอกเอาเงินพวกฉันไปแล้วเว้ยอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายหลอกลวงฉันจะแจ้งตำรวจจับแก
ทุกคนใจเย็นก่อนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมจะคืนเงินให้ทุกคนทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับไอซี่ไปเอาเงินมาให้ผม แล้วถ้าคุณไม่เอามานะเราหย่ากันแล้วผมจะเอานิชาไปอยู่กับผมด้วย
ไม่ได้นะนิชามันเป็นของฉันคุณไม่มีสิทธิ์เอาไปไหนทั้งนั้น
ไอซี่ คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเป็นแค่แม่เลี้ยงอ่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับนิชานะ คุณไปเอาเงินที่หลอกชาวบ้านทั้งหมดคืนมา
ได้ เดี๋ยวฉันจะเอาเงินมาคืนเอง
ผมฝากกระจายข่าวให้ทุกคนมาเอาเงินคืนที่ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณนะเดี๋ยวฉันจะไปบอกทุกคนให้
นี่ผมว่าคุณนะหาเมียใหม่เถอะ ชีวิตคุณกับลูกน่าจะดีกว่านี้
ไปไปไป
อืมหนักเลย
พ่อ พ่อเป็นพ่อหนูจริงๆเหรอ
จริงสิลูก คือ พ่อจะหลอกหนูทำไมอ่ะ พ่อคิดถึงหนูแค่ไหนหนูรู้ไหม
แล้วพ่อไปไหนมาทำไมพ่อไม่มาหาหนูเลย
พ่อขอโทษนะลูก คือก่อนหน้านี้พ่องานยุ่งมากอ่ะก็เลยไม่ได้มีเวลามาหาหนู เราก็ขอโทษนะ ที่ทำให้หนูต้องมาเจอต้องมาทำเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่คุณทำไมถึงพาลูกมาหลอกชาวบ้านแบบเนี้ย เงินที่ส่งให้ทุกเดือนทุกเดือนมันไม่พอวะ
ใช่มันไม่พออยู่กันตั้งสองคนเงินแค่ไม่กี่หมื่นเนี่ยนะคุณจะเอาอะไรมาคิดว่ามันจะพอฉันถึงต้องทำแบบนี้ไง
ผมนี่ไม่ไม่น่าไว้ใจให้คุณเลี้ยงลูกผมเลย
คิดดูดีๆสิการ พวกชาวบ้านมันโง่กันจะตายเราหลอกเอาเงินมันมาได้ง่ายๆเลยนะ
ไอซี่ มันจะสบายแค่ไหนผมก็ไม่ทำหรอกนะคุณมีความสุขมากเหรอที่ต้องมาโกหกคนอื่นแบบเนี้ยมีความสุขมากเหรอที่ต้องมา หลอกเขาด้วยความเชื่อและความศรัทธาของเขาอะ
คุณจะคิดมากทำไมนักหนาเนี่ย
โอเค งั้นคุณจะทำงานบ้าๆนี่ทำไปทำไปเลย ผมไม่ทำ แล้วผมก็จะไม่ให้ลูกผมทำงานแบบนี้ด้วย คุณก็อยู่คนเดียวไปแล้วกัน ผมจะเอาลูกไปอยู่ด้วย
การ
อ้อ บ้านหลังเนี้ย ผมไม่เช่าแล้วนะคุณจะทำไงก็เรื่องของคุณผมไม่อยู่แล้ว
ไอ้การ ฉันไม่อยู่บ้านนี้หรอกเว้ย นี่ไงนี่ไงมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง เอาไปคืนมาเฮ้ยเฮ้ยมาสาย